ให้คนไทยแข่งตอบคำถามเกี่ยวกับญี่ปุ่น
ไม่รู้แล้วอันนี้มั่วแล้ว
ไม่มี choice ก็ตอบได้นะสุดยอดมากเลยทั้งสองคนผิด ถูกต้องครับอันนี้ทำอะไรครับ
ให้ อันนี้ถ้าผิดนี่คือหมาเลยนะผมว่ามั่นใจมาก
ใครหมาหนูเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีมเซนเซค่ะบีม チャンネルへようこそ
บีม チャンネルへようこそ。
เย้ วันนี้ค่ะเราอยู่กับพี่ปันปากญี่ปุ่นค่ะ
ไว้ เป็น TikToker นะครับช่อง paagjapan ครับผม
ไหน Yes
พี่ปังครับเป็นอาจารย์สอนภาษาไทยให้ผมครับ
ครับ
โอ้ลูกศิษย์เป็นไงบ้างคะ
ลูกศิษย์ดีมากครับผมแบบโห
ไม่ดีไม่ดี โอ้ทุกครับอาจารย์
ขยันมากเลยครับผม
วันนี้เราจะทำอะไรกันอะ
โอเควันนี้ทำ quiz เกี่ยวกับญี่ปุ่น
ครับ
ระหว่างใครกับใคร
พี่บีมครับพี่ปังครับ
อืมใครจะตอบคำถามได้คะแนนเยอะกว่ากันอะเดี๋ยวทุกคนก็ช่วยกันตอบไปกับเราด้วยแล้วกันเนาะ
วันนี้ผมเตรียมหกวิชาครับ
หกวิชาเลยเหรอ
หกวิชายี่สิบคำถามครับ
โอ้โห
ค่ะโอ้
หกวิชา
วันนี้นะครับขอบอกเลยว่าไม่แพ้แน่นอนถ้าแพ้นะ จะให้ลูกศิษย์ผมกินวาซาบิก้อนเท่ากำปั้นเลย
โอ้ย ข้อที่หนึ่งครับ
ค่ะ
ให้
ครับวาดญี่ปุ่นวาดวาดแผนญี่ปุ่นครับเอ๊ะ日本地図を書いてくださいให้คะแนนคนที่สวยกว่านะ
ให้
โอ้
ครับโอ้โหต้องความสวยด้วยเหรอโอเคครับ
โอ้ยโอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เร็วมากเลยอ่ะโอ้
ให้
โอเคหนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ย ดีอ่ะ
นิ้วนี่มีโอกินาวาด้วย
โอ้โห
มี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 อาจจะ ไม่มีอ่ะชิโกกุอยู่ไหนอ่ะชิโกกุตรงแบบนี้
ชิโกกุก็นี่ไง
นี่ไง
ใช่
ช่วยรุ่นน้องช่วยรุ่นน้องนี่ไงครับ
อ๋ออันนี้อันนี้เหมือนกว่า
คิดว่าเออใช่อันนี้มันมากกว่าครับพี่ฟัง
อุตส่าห์วาดโอกินาวาไว้เป็นจุด
เออใช่ดีดีดี
อ่ะอ่ะ
อันนี้สวยกว่าครับ
วาดบ่อยวาดบ่อยวาดบ่อย
โอเคค่ะ
โอเค
ครับวู้
โอเคได้นิมนต์ข้อที่สองครับ
ให้ ให้
เอออันนี้ยากนะ <laughs> กฎที่ใต้สุดภาคใต้สุดอยู่จังหวัดอะไรครับ
เกาะใต้ที่สุดของญี่ปุ่น
เกาะใต้ที่สุดญี่ปุ่นครับเกาะใต้ที่สุดใน
จังหวัดนะ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอะไร
เกาะใต้ที่สุดคือ
อืม ใช่เกาะใต้ที่สุดคือ日本で一番南にある島の都道府県はどこでしょう？
หลอกแน่เลยเดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้างนะ
ใบไม่ได้เหรอใบเลย
มันต้องหลอกแน่เลยล่ะไม่รู้แล้วอันนี้มั่วแล้ว
ให้
โอเคนะครับ
ให้
หนึ่งสองสาม
ให้
คาโกชิมะโอกินาวะทั้งสองคนผิด
ใบไม่ได้เหรอใบนิดนึงอ่ะ
ไปนิดเลยเหรอครับไม่ใช่จังหวัดอยู่ในคิวชูครับ
ให้
อ้าว
อ๋อแล้วที่ขีดขีดนี่ถูกไหม
อ๋อ คำตอบก็คือจังหวัดโตเกียว
ใช่ โอ้
โอ
ครับ
ยน่าจะต้อบ
ย ใต้ที่สุดเหรอ
ใช่
ใต้หรือไกล
ใต้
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 ใต้ใต้
ใต้
เนี่ยนะจริง
มันจะ
ที่สุด
เหรอ
มีติ่งอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่
จำจำได้อยู่แต่ไม่รู้ว่ามันใต้สุด
อืม
มันใต้กว่าโอกินาวาอีกเหรอ
ใช่โอ้แบบ
มันแบบลู่ลงไปเลยอ่ะ
จริงดิเฮ้ย
จริงจริง
รู้แค่ว่ามันอยู่มันมีเกาะอยู่ที่โตเกียวแต่ไม่รู้มันใต้ที่สุด
ต่อไปนะครับดอกไม้ญี่ปุ่นคืออะไรครับ日本の国の花は何でしょうจริงๆแล้วมีสองอย่างนะครับ
อืม
ให้
โอ้
ให้
เร็วจังเลยอ่ะ
ให้
โอเคหนึ่งสองสาม
ให้
โอ้คิกุกับซากุระคำบอกอะไรครับ
ซากุระอ๋อเบญจมาศครับ
เบญจมาศเหมือนกันเบญจมาศ
เบญจมาศคืออ่ะเบญจอ้าวถูกต้องครับ
เย
โอ้สุดยอด
้ เบญจมาศมันคือคิคุปะ
ใช่ครับ
คิกุอืมข้อที่สี่ครับ
ครับ
จังหวัดที่เล็กที่สุด
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เล็กที่สุดนะครับ
ถ้าจำไม่ผิดคือเขาบอกว่า
ท่านสองคนนั้นไม่มีช้อยส์ก็ตอบได้นะสุดยอดมากเลย
เขาบอกว่าเมืองทาคายาม่าเนี่ย ใหญ่กว่าจังหวัดนี้ด้วยซ้ำ
โอ้โห
อ่ะถ้าถูกนะถ้าถูกนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม ทั้งสองคนผิด
ตอบว่าอะไรโอซาก้า
โอโอซาก้ากับโอกินาวะ
โอกินาวะ
ไม่ใช่ครับเล็กกว่าอีครับ
เออ
อ่าคานากาวะ
ชิมาเนะ
คากาวะครับ
อ๋
ฮะ
คากา
เกี่ยวอะไร
ออยู่อยู่ชิโกกุใช่ไหม
วะ ใช้อยู่ชิโกกุครับ
ที่อุด้งอร่อยนะครับผม
อ๋อ
อู้
ถึงแม้เราจะตอบผิดเราก็มีข้อมูล
ดีดีดี
เออใช่
นะฮะ
ประมาณนี้ครับภูมิภาคชิลีについてはこんな感じで終わります。次じゃあวัฒนธรรมกับมารยาทครับ
はい
ค่ะ
คนมีมารยาทเราต้องเปลี่ยนแว่นนะมันจะดูแบบไม่มีมารยาทนะครับ
อันนี้
ให้
เมื่อไรครับต้นตำเมื่อไรครับ
เอาให้เขียนเหรอ
เออให้เขียนให้เขียน
ตอบได้ตอบ
これはいついつするお辞儀ですか
ให้
จริงๆมีสามชนิดใช่ไหมครับお辞儀
อืม
อืมอืมอืมหนึ่งสองสาม ทักทายขอบคุณโอ้อะไรอะ
เจอคนเดินผ่าน
สิบห้าใช่ไหมสิบสิบห้าองศา
เออ
ละเอียดมากเลยครับ
พี่บังสามสิบองศาพี่บังถูกต้องครับถูกต้องครับ
ยังไงนะเอามา ไม่ถูก
เจอคนเดินผ่านต้อง
อ๋ออันนี้ต้องไปหกนิดเดียวเหรอ
ก็นิดเดียวนิดเดียวเอชากุเอ
อ๋อ
อ๋อนี่นี่เยอะ
โอเคครับ
ชากุ
แล้วเหรอเนี่ยนี่ว่าเขานิดเดียวนะเนี่ย
สามนี่สามสิบครับ
เอา
นี่สามสิบองศา
ฮึม
มารุบัตครับ
โอเค
お寺のお参りの仕方は二礼二拍手一礼丸かバツかหนึ่งสองสามโอ้โห 分かれたโอ้ยคำตอบก็คือผิดครับ
เย
พี่บีมถูกต้องครับ
้
เดี๋ยวอันนี้เราออมมือให้รุ่นน้องนะ
二礼二拍手一礼คือศาลเจ้าครับ
อ๋อเมื่อกี้บอกว่า
โอเตระ
เทละเออใช่โอ้อ๋อหลอกนี้ครับ
เอ้ ยเย้
ให้
อันนี้ทำอะไรครับทำเพื่ออะไรครับ
โอ้ น่าจะมา
ทำเพื่ออะไรคือ
คำถามแบบมันแท้นะครับ
ทำเพื่ออะไรคืออะไรอ่ะ
หมายถึงว่าทำอาคารอะไรหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่
日本語は
กำลังกำลังทำอะไรอยู่何をしている何のためにそしてそして何のためにそれをしているか
อันนี้ห้องก่อน
เหมือนโยนเหรียญแบบไปบวชเลยอย่างนี้เลยเนาะ
เขาโยโยนโยนอะไรโยนอะไร
อ๋อโอเค
อ๋ออันนี้หรือเปล่า
อันไหนกันแน่นะ
มันเหมือนเกลือ
อันนี้เป็นของสีขาวขาว
อ่าโอเค
เฮ้ย
เออว่าหรือไม่ข้าว
ข้าวสารเสกหรือเปล่า โอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
เต้น
ใช้กลัวชำระสิ่งไม่ดีโอ้
เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกันเหรอโอ้มาโยเกะเออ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 อันนี้เหตุผลถูก
อ่า
เออแต่ว่า โยนของกินเออไม่ใช่กลัวครับ
ไม่ใช่เกลือ
โอ้โหไหม
ไม่ใช่ครับโยนโมจิครับ
เหรอ
เหรอ
โมจิ
แล้วคนข้างล่างไม่หัวแตกเหรอ
<laughs>
<laughs> โมจิแข็งเหรอ
โยนโมจิโมจิ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่รู้เลยเนี่ย
โมจิ หรือเงินครับเงินสดเงินเงินเหรียญ
เอาของปลาเงินจริงด้วยอ่ะ
อ๋อปาเงิน อ๋อเหมือนเวลาเราบวชไงโยน
災いを避けるために神様のお供え物のお餅とかお金を、あ、これは新しい家を
いつやるのこれ。
อ๋อ
建てた時、
โอเคโอ้ยเพิ่งรู้
เหรอ
新しい家を建てて、
เนี่ย
เฮ้ย
このうちに
知らなかったこれ
おお悪いことが来ないように
เหรอ อ๋อ
神様のお供え物を近所の人たちにあげて、
อืม
เฮ
この家が
これ日本人みんな知ってる？
あのー、知ってると思う。
โอ้ยอินไซต์
โอ้ でもสมัยนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังมีอยู่ข้อสุดท้ายในวัฒนธรรมและมารยาทนะครับ
อ๋อ ไอ้โอ้
ผู้ใหญ่ต้นนั้นที่ไหนครับ
ย โอ้ย
อันนี้มี choice ครับมี choice ครับหนึ่งสองสามสี่ผู้ใหญ่ต้นนั้นที่ไหนครับ 一番偉い人ใหญ่อ่าผู้ใหญ่ที่สุดนะครับอิงอิงใหญ่ที่สุดควรจะนั่งที่อ่าที่ไหนครับ
อันนี้มั่นใจมากครับ เราต้องเอียงแบบนี้ เราต้องเอียงแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวบีมจะเห็นคำตอบของเรา เรามั่นใจมาก
นั่งไหนอะไม่เคยไม่เคยไม่เคยทำงานกับผู้ใหญ่อะ
ผู้ใหญ่เขาเดินเขาเดินไม่ค่อยขาไม่ค่อยดีหรือเปล่า
ทุกคนช่วยด้วย
อันนี้ถ้าผิดนี่คือหมาเลยนะ เพราะว่ามั่นใจมาก
ใครหมาหนูเหรอ
เดี๋ยวก่อนนั่งไหนอะเดินเข้าไป
<laughs> มาถึงเนี่ย
หนึ่งสองสามพี่ฟังถูกต้องครับแต่เบอร์สอง
ไม่ใช่ครับ
อ้าวเพิ่งเห็นว่าเพิ่งเห็นว่ามีประตู
ครับ เอา
<laughs> นี่ประตูเหรอ
อ๋อจริงๆตอบได้ถูกไหมใช่ครับจริงๆศิษย์ธรรมศาสตร์นี่คือเก่งทุกคนตอบได้ทุกคน
เอ้ยประตูไม่ใช่อะ
เออ
อยู่แล้วนะฮะ
ก็เพิ่งเห็นว่าประตูมันเปิด
ตอน
ไม่เห็นประต
อยู่
นี้ไม่เห็นเหรอู
นะฮะ
เออไม่เห็นเปล่าไม่เห็นเอง
ขอโทษ
ไม่ได้สังเกต
ก็คือต้องอยู่ไกลสุดอ่
ใช่ครับไกลสุด
เออ
า
えっと文化とマナーについてはここで、えー、こんな感じで終わりです。
ให้
ต่อไป日本語についてです。
โอ้โห
โอ้
เขียน漢字เขียนตัวอักษร漢字ใช้人偏
ให้มากที่สุดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ ที่สุด
เดี๋ยวนะ
อ่าโอเคไม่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 สามสิบนาทีครับสามอ่าสามสิบวิไม่
สามสิบนาทีเลย
สามสิบนาทีเลย
ไม่ไม่สามสิบวินาทีวินาที
อ่ะเริ่มยังอ่ะ
วินาที
เริ่มแล้วเหรอ
人偏の漢字をさんじゅうびょうでたくさん書いてください。
ก็คือนึกไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ใช่ป่าวะบางอันก็งง
เออนึกไม่ออกแล้วว่า
บางอันก็มั่วนะครับไม่เกี่ยวกับ
โอเคโอเคครับ
จบแล้วเหรอ
อ๋อจบแล้วครับหนึ่งสองสาม
โอ้ยพี่ปันชนะแน่เลยอ่ะ
ไม่บางอันบางอันก็ไม่รู้ว่าถูกหรือ
คิดไม่ออกอ่ะ
อ๋อเออตัวหนึ่งอันสองสามสี่ห้าคะแนนครับฟีฟ่าห้า
เปล่า
อันนี้นับไป
ไม่ได้ครับอันนี้อะไรครับ
อะไรอะไร
อะไรโอโอสองครับ
เอาเนี่ย
เออเนี่ยนี่จะนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่นิมเบนครับโยนิมเบนครับ
โห
พี่ฟังอันนี้
อันไหนไม่มีอันไหนไม่มีครับ
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
<laughs> นิมดสื่อไม่ใช่
ยอมไม่เป็นไรเราเป็นรุ่นน้องเราไม่อาย
ตอนนี้พี่ฟังห้าคะแนนครับพี่บิมสองคะแนนเหมือนเดิมครับภาษาท้องถิ่นครับ
ครับ
โอ้ย
ภาษาเกียวโตครับ
ให้
いい時計してはりますなมันแปลว่าอะไร
อ๋อ
นี่เป็นประโยคเหรอหรือว่าเป็นโคเรบุงโคเรวาบุงโคเรโตโมคิมาเตรุフレーズ
เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นปกติเหรอ
決まってるフレーズ。
อ๋อเหรอ
いい時計してはりますな。いい、京都弁でいい時計してますね
อืม
はどんな意味ですか？
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วน่าจะนะ
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ อะไรอ่ะ
นาฬิกานี้ดีมากนะหนึ่งสองสามคือมาสายเอาอีไทมิงเออทั้งสองคนผิดนะ
เออ
อ้าว
ตอบคนละอย่างเลยที่ไทยไม่มีที่คุณมาตาย
เราเรื่องยาวไป
อ๋อ
อ๋อ
อืมก็เออ
เมื่อไหรจะหยุดพูด
เออประชดนะ
ใช่หยุดพูดใช่ใช่ใช่ให้เอออยากให้ดูนาฬิกา
อ๋อ
อืม
อืมหรือว่ามามาเยี่ยมที่บ้านเราไล่ไล่เลยว่าแบบ
เข้าใจ
เออเออใช่ใช่ใช่กลับบ้านได้แล้วนะอืมอืมอืม
กลับบ้านได้แล้ว อ๋อ โอเค
อ๋อ
ต่อไปภาษาอ่าพูดภาษาไทยนะเป็นสำเนียงญี่ปุ่น
ยากจัง อืม
ครับมันแปลว่าอะไรพูดว่าอะไรคาตาคานะไทโก話します何と言ったでしょう
อ๋อ อืม ครับ ครับ
อันนี้ง่ายไปนะ <laughs> คุณสวยมากครับโคบูโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหมันง่ายไปป่ะเนี่ย
ทั้งสองคนนะเคยชินสำเนียงอ่าภาษาไทยสำเนียงของญี่ปุ่นนะหนึ่งสองสาม
คนอื่นก็น่าจะฟังรู้นะเนี่ย
ลืมไปว่าต้องให้
คุณสวยมากครับโอ้โหไม่ต้องโอ้
ถูกไหม
โอเคถูกต้องครับทั้งสองคนถูกครับเก่งมาก
เย่ อันนี้ข้อพักเหรอ
อิสกะ
เข้าพักเหรอ
อ่านอ่านออกได้ยังไง
ไป
ไม่
สิบสองข้อครับ
เฮ้ย
ข้อที่สิบสองครับ
ครับ
ครับ
ยาโอยาซันรู้จักไหมยาโอยาซันเขียนคันจิว่าฮปเปียกุยาใช่ไหม
อ่า
ครับ
อ่า
ทำไมใช้คำฮปเปียกุครับ
เคยทำลงเพจด้วยนะ
อันนี้ก็เคยเคยเห็นอยู่
แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยทุกคน
ยาโอยาซันはどうしてはっぴゃくという漢字を使うんでしょうか？
เหมือนเคยอ่านมา
เออมันเคยอ่านอ่ะ
เมื่อเมื่อนานมากแล้วเดาร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์โปร
เพราะผักมีมากมายหลายชนิด
โปร
โอ้ยเหมือน
ค่ะ
อ๋อ
กัน
เหมือนกันเออได้ครับทั้งสองคนถูกต้องครับใช
เหมือนกัน ถูกเหรอโอ
ถูกเลย้เห่รอ
はっぴゃく万ね八百万คือหมายถึง
อืม
อ๋อ
เยอะมากเยอะแยะเออ
หลายอย่างนับไม่ถ้วน
อ๋อ
ใช่
อ๋อแสดงว่าที่เราจำก็ถูกแล้ว
ถูกนะ เออถูกต้องถูกต้องเก่งมากเลย
ถูกแล้ว เฮ้ย เอ้ยเอาความมั่นใจของเรากลับคืนมา
เฮ้ย
โอเคนะครับข้อที่สิบสามครับ
ครับ
ครับครับ
ว่าง
อ๋อ
ว่างที่นี่
ครับ
อ๋อ
มีอะไรครับตอบครับ
อ๋อตอบว่าเป็น
ให้ตอบ
ตอบครับเป็นอะไรใช่ครับมันเป็นอะไร
อะไร เฮ้ย
หนึ่งสองสามคิงอุนจริงๆอาซาฮิถูกแล้วแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครับคิงอุนคืออะไรครับคิงอุนคือ
ถูกไหมอะ ไม่ใช่คิงอูนเหรอ ก็คืออึสีทองอ่ะ
เออคิงอุนฟองเบียร์
เบียร์ใช่เบียร์ ビールの泡
ฟองเบียร์เออ
อ่า
เออ
อ๋อโอเคครับ
นี่ไง
ไม่ไม่ฟังลูก
อุตส่าห์วาดให้เนี่ย
อ๋อต้องตอบ
เอ๊ะ
ให้ตอบว่าอะไร
ว่าเป็นฟอง
เอานึกว่าให้ตอบมันคือตึกอะไร
อ๋อเหรอ
อ่ามันคือตึกอาซาฮีอ่ะ
เพราะฉะนั้น
ดูอาซาฮิก็ก็ถูกนะอาซาฮิถูกเออเออเออโอเคโอเคดูอาซาฮิ
ถูกดิโอ้ ย
ให้คะแนนฟรีไหมครับ
ฟรี
ให้คะแนนให้คะแนนครับข้อที่สิบสี่十四問ศาลเจ้านี้เอ่อจำอยู่จังหวัดอะไรตั้งอยู่จังหวัดอะไรครับ
ให้ จังหวัดใช่ไหม
จังหวัดครับ A หนึ่งสองสามฮิโรชิมาถูกต้องครับ
เอ้ ย
นี่ฮิโรชิมะมิยาจิมะอิคุซึอิซึคุชิมะ
โอ้โห十五問จังหวัดที่มีออนเซ็นอยู่ที่สุด
ให้
ที่ไหนครับมีประมาณห้าพันนะครับ
โอ้
ห้าพันที่ครับ
そこでしょうね。はい。
โอเค หนึ่งสองสาม
はい。
โอ้ยตาโอ้ยตาสองคนถูกต้องすげえข้อที่สิบหกนะครับ
เย้
ครับ
ครับ
นี่ครับเทศกาลนี้ของจังหวัดอะไร
โอ้ยจำไม่ได้อะทำไงดี
สบาย
พี่บีมถูกต้องครับ
เย้ เอา
อันนี้ออม
อากิตะ
เมื่อกี้ขอให้สอง
ออม
อากิตะจังหวัดอากิตะครับ
ออมมือให้ออมมือให้
ตอบว่าอะไรอ่ะตอบว่าอะไรอ่ะ
<laughs> กุมะ
กุมมะ <laughs> ไม่ใช่กุมมะครับ
เทศกาลนี้มันดังมากเลยเหรอ
日本人はみんな知ってる。
อ๋อมันคือตัวเนี้ยเขาเป็นเหมือนยักษ์จริงๆเขาเป็นเทพเจ้าอยู่บนเขาแล้วก็ปีหนึ่งอ่ะตอนประมาณใกล้ๆสิ้นปีเขาจะออกมาแล้วเขาก็จะแบบไปไปตามบ้านคนไปเคาะบ้านแล้วก็บอกว่าบ้านไหนมีเด็กไม่ดีบ้านไหนผู้หญิงไม่ทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เด็กแล้วก็ให้เด็ก
อ๋อ อ๋อ อืม ก็จะฆ่าก็จะฆ่า
ก็จะฆ่า
เด็กมันก็จะวิ่งร้องไห้แล้วก็ไม่ฆ่าก็จะให้สัญญาว่าโตขึ้นมาจะเป็นเด็กดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องเป็นเด็กดีนะ
ใช่ดิมว่าเด็กมันจะกลัวนะ
อืมโอเค
<laughs> โอเคตอนนี้พี่ปันสิบคะแนนพี่ดิมแปดคะแนนครับ
ให้ ครับ
มาแล้ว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 
โหสูสี
ต่อไปอีกหัวข้อ食べ物กับ生活ครับเบอร์อะไรครับ
โอ้โหย
เบอร์อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ <laughs> ชิรากะ
<laughs> สั่งพิซ สั่งพิซซ่า
อันนี้ยากมากนะอันนี้ยาก
อันนี้อะไรเซ
นั่นนี่ก็
มาก
เซคัตสึเหรอ
แหละ
ใช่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 これはどんな時にかける電話番号でしょう
จะยากขนาดนี้นะครับ
หนึ่งสองสามอะไรนะ
คิวคิวคิวชะ
救救急車คืออะไรอ่ะ
รถพยาบาลด่วนมากๆ
อ๋อเหตุฉุกเฉิน
พี่ปันไก่นะครับ近いうん
เหรอมันคือ
มันคือ救急車を呼んでもいいか迷った時ไม่รู้ว่าเรียกเรียกรถพยาบาลดีไหมดีหรือเปล่า
อ๋อ คือคนลังเลว่าจะเลือกอะไรจะเรียกดีไม่เรียกดี
ในความลังเล
เออใช่
อ๋อ
แล้วเขาโทรไปแล้วเขาจะพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาพูดว่าก็เอ่อ どんな状況ですかあ症状はどうですかじゃあそれならこういうふうにしてください。横にね頭を
ถามอาการอะไรเงี้ย อ๋อ
อ๋อ
下にしてください。手を上げてください
อ๋อ
แบบเหมือนให้ advice
เป็น ใช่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 
ใช่ไหมอ๋อโอเค
駅の中は無料で入れる。入ることができる。
อืม
駅の中に無料で入ることができる。
อืม
丸か×か。
いつでも
いつでも。うん、改札の中、ごめん。改札の中。えーあの中にお店とかレストランがあるでしょうよ。
อ๋อโอเค
どんな状況でも
どんな状況でも駅員さんに言えば、ちょっとあそこのレストランでご飯食べたいですって言えば、あ、どうぞって。
อืมอืม อืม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  เออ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 
อ่า
無料で中に入ることができる。หนึ่งสองสามโอ้โหคำตอบก็คือผิดครับ
โอเค
เดี๋ยว
ก็คือผมถูก
ไม่ฟรีครับเออถูกถูกครับเออพี่บานถูก
โอเค
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เคยเคยจะไปหาเพื่อนในสตาร์บัคข้างในขอเขาเขาไม่ให้
อืม
เอาแต่เวลาฝากฝากกระเป๋าอ่ะก็เข้าได้นี่นะให้ได้
でも入場券、本当は入場券買わなきゃいけないよ。
นั่งกับโมรัตเตล
อ๋อหมายถึงว่าบัตรผ่านอย่างเดียวใช่ไหม
อืม皆さんどうですか
入場券とか切符買わなきゃいけないですよ、本当は。
อืมอืม
はい
โอเค
ยอมยอมยอมโอเค
โอเคไป
อ่า生活เสร็จแล้วครับ
สุดท้ายคือเรื่องอะไรนะ
แต่เรื่องของกินครับ
ของกิน
ของกินนะครับ
พี่ปานสิบเอ็ดคะแนน พี่บีมแปดคะแนนก็
ครับ
แพ้แล้วเนี่ย
寿司屋で
เฮ้ย
อืม
ガリ
อืม
は何のことでしょ
โอ้อะไรวะเนี่ย
う？ガリมันคืออะไรใช้ในเฉพาะร้านซูชิเท่านั้นอืมใช่ผมไม่ไม่ชอบครับ
ซูชิเท่านั้นเหรอ อ๋อรู้ละ
รู้เลยเหรอ
โอเคหนึ่งสองสาม อะไรอ่ะ
อุนี้
วันนี้
อ๋อขิงดองถูกต้องครับขิงดองครับโชกะครับโชกะ
เฮ้ 知らないทำไมรู้อ่ะ
ตอนแรกตอนแรกจะตอบกระเทียมแล้ว
เออใช่ garlic garlic ทำไมรู้อ่ะ
เพราะ garlic ตอนแรกก็เอ๊ะกระเทียมหรือขิงดองนะแล้วพออิสกะว่าขิงดองก็เลยจำได้ว่าอิสกะเคยบอกไม่
ดีใจ
อ๋
ชอบ
ดีใจ
อ
はいนี่ครับこのよっつの食べ物に共通するものは何でしょ
เต้าหู้ โชยุ
う？うん
มิโซะ
うん
เต้าหู้ทอด
うん
โอ้ยช่วยด้วยทุกคน
<laughs>
เอ๊ะ
หนึ่งสองสาม大豆ทำจากถั่วอ๋อถูกต้องครับเอ้ยทั้งสองคนถูกต้อง
เย้ สมองสมองช้านิดนึงนะ
ดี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 โอเคข้อสุดท้ายครับ
จากถั่วเหลืองนะฮะ ให้ ให้
ใช่
อันนี้เมนูอาหารที่เอ่อไม่เกิดที่ญี่ปุ่น
อืม
อันไหนครับいちからよんの選んでもいいし全部日本で生まれた全部日本じゃないところで生まれた
หนึ่งสองสามสี่กะอ๋อ
いちにさんしか
อ๋อ
全部日本で生まれた全部日本じゃないところで生まれたหนึ่งสองสามเกิดที่ญี่ปุ่นทั้งหมดไม่มี
โอเค
ตอบคนละอันเลย
อันไหน โอ้โหこれは何も全部日本じゃないところ。
เออ เออ
ピ、えー、ピーパンは全部日本。
เออ
ให้
ピーパンถูกครับ
โอ้ยเลิกเล่นแล้วค่ะทุกคน
พี่ปันสิบสี่คะแนนพี่บีมเก้าคะแนน
เย้ เฮ้ย ตอบได้ไม่ถึงครึ่งเลย
เมื่อกี้บีมบอกว่าถ้าบีมแพ้จะอะไรนะ
อ๋อ จะให้จะให้อิซากะกินวาซาบิอันเท่าแขน
โอ้ ย
วันนี้อิสกะคงโดนแกล้งนะครับผม
พี่ปันเก่งมากเลย
อันนี้ก็คือความรู้ที่บีมมีค่ะทุกคน
ครับผม
<laughs>
เขิน มันยากอ่ะเออมันยาก
ยากนะยากยากมาก
แต่พี่ปันเก่งมาก
ขอบคุณมากครับผม
เก่งมากสมแล้วที่เป็นรุ่นพี่ของบีมนะคะ
ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ปันมากค่
ครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุ
ะ
ับ
ณบีมเซงเซชนรุด้วยนะครับ
เย้
เฮ้
ผม
ย
สนุกมากเลยทุกคนก็วันนี้น่าจะได้ความรู้
อืม
น่าจะได้อยู่แล้วแหละ เพราะเรายังได้เลย <laughs> อยากเล่นอีกอ่ะ
ดีมาก
เอายากกว่านี้ได้ไหม
เออโอเค日本人の皆さん、日本語について、日本についての質問、コメントに書いて、助けてください。
はい。
コメントにしたら私見ちゃうから、
あ、ใช่นะ
インスタグラムのディーエムしてください。
<laughs>